งานทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณโยมเรณู จ่าแก้ว ผู้ได้จากโลกนี้ไป ในวันจันทร์ที่ 13 มีนาคม 2560 จาตะเมื่อปี 2494 มรณะเมื่อวันจันทร์ที่ 13 มีนาคม 2560 เป็นน้องสะใภ้ของคุณโยมเพ็ญศรี ภักดีไทย ในวันจันทร์ที่ 13 มีนาคมนี้ คุณโยมเพ็ญศรี ภักดีไทย ได้ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับน้องสะใภ้ สิริอายุรวม 66 ปี คณะสงฆ์ Wat Buddha-Dhamma นำโดยท่านอาจารย์ด็อกเตอร์พระมหาจัญญาสุทธิญาโน สวดพระอภิธรรม ธรรมะสำหรับวันนี้ เกิดแก่เจ็บตาย เป็นเรื่องธรรมดาของสรรพชีวิต จงยังจิตให้ปล่อยวาง จิตว่างจากการยึดมั่น ความทุกข์โศกนั้นมันไม่เกิดประเสริฐเอ่ย อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปัสสโมสุโข การเข้าไปสงบระงับแห่งสังขารทั้งหลายเหล่านั้นเป็นสุขแล ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ ก็ขอให้คุณโยมเรณู จ่าแก้วไปสู่สุคติเถิด ก็ขอเจริญพร พระมหาฐปกรณ์ โฆสธัมโม Wat Buddha-Dhamma